<laughs> วิ่งมาแล้ววิ่งกลับอย่างไวเฮ้ยเขาจะบวกว่ะ ตัวนี้ยังไงอ่ะพันสี่เนี่ยพันสี่
กลับมา
ไปไป
สู้ก็สู้
มันล่อพี่มันล่อ
ไว้ไหนอ่ะ
สักครู่สักครู่ผมกำลังไป
จะตายอ่ะ
มันมันมันลงมันลงมันลงมันจะบวกมันจะบวก
เพื่อนพอมีเพื่อนเลือดลดงั้นนะ
ถอยมาก่อนได้นะคนคนคนจะตายหมอกำลังไปตามกำลังไป
ไม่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 ผมตีบอลเฉยๆ
อ๋อ
เก็บสแต็ก
อ่ามันจะสู้แล้วมันจะสู้แล้วตามมา ครับเปิดมาก่อนเปิดมาเปิดมากับฮิวเปิดมากับฮิวเปิดมาแรง
ยิงเปิร์มาแล้วยิงเปิร์มาแล้วยิงเปิร์มาแล้ว เฮ้ยนี่มันตีบอมเลยนะอย่าอยู่ใกล้กันนะอย่าอยู่ใกล้กันนะมันตีบอมเลยอันนี้
หมอกูดาวไปนึงกูดาวสกิล ได้มาแล้ว
ฮิวหลังฮิวหลังฮิวหลังโดนเปิดมาเฮ้ย
โอ้โหฮิวไม่ทันว่ะกูดาวเมื่อกี้ผม
เปิดมา
ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่
มีฮิวด้วยนะฮิวด้วยนะต้องฆ่า healer ด้วยนะเดี๋ยวเปิดมาไม่ตายนะ กูเปิดมาไม่ตายแน่นอนอ่ะ
ฮิวมันมานาจะหมดแล้วเน้นฮิวก่อนเน้นฮิวก่อน
ฮิวก่อนเถอะ
อย่าอย่าค้ำนะอย่าอย่าอยู่ใกล้ๆกันนะถ้าอยู่ใกล้ๆกัน permafrost มันสวนได้นะ
อย่าระวัง
เชี่ยมันได้ mana ว่ะ
เอาแล้วมาติดแล้วติดแล้ว
ใช้ฮิวก่อน
ตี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 
ใครจะตายมาวง
หลบหลบเปิดมาหลบ
ฮิวจะตายแล้ว
ชนได้แล้วชนได้แล้ว slow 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 เดี๋ยวผมตัวใหญ่ ดึงดึงดึงฮิวไว้แล้วดึงฮิวไว้แล้ว
เอาฮิวให้ตายเอาฮิวให้ตายถ้าเอาฮิวให้ตายได้หมด
เปลี่ยนเอาเพิ่มมาเพิ่มมาให้ตายแล้ว
เปิดมา
เพิ่มมาตายแล้ว
สวยสวยสวยเอาฮิวต่อฮิวต่อ
อย่าอย่าสนใจแทงอย่าสนใจแทงมันอย่าสนใจแทงมัน
ได้ครับ
สิตายแล้วตายแล้วเอาเอาหมดเอาหมด ทำซ่าซ่าผิดที่แล้วน้อง อ่ำร้อยแล้วแล้ว ขึ้นข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาตามมาได้เลยนะ
โอเคครับ ไม่ขึ้นมา
ไม่ทัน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  ร้อยแล้วแล้วน้อง น้องทำเซ็กเลยน้อง
ตายแล้วตายแล้วสวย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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้รวย
โอ้รวย อ่าผมกลับเลยนะผมมีสามล้านในตัว
โอเคได้ กลับกลับกลับเลยกลับเลย
กลับแล้วแบ่งตังค์กันดีกว่านะครับผมว่า
ผมว่ากลับเลยดีกว่านะครับ
ไอตัวนี้ <laughs> ขี่ลาก็เอากับเขาเหรอ จ้องหน้าจ้องตาแบบนี้หมายความว่าอะไร ดูถูกกันมากเกินไปนะ ฮะ แบบนี้ก็ลงมาเลยดีกว่า ถ้าอยากจะมีปัญหา จะไปไหนล่ะอีหนู แกไม่รอดแน่ ไม่โดน กลับมานี่ไอเด็กเป็ด เป็นเด็กเป็นเล็กที่จะมามีปัญหากับผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ มีลบบัฟโว้ยออกไป กลับบ้านไปดูดนมซะ โอ้เชิดขึ้นมาไม่ได้ เห็นศพนี่ไหม เห็นศพนี่หรือเปล่าผมเป็นคนจัดการคุณมีปัญหากับผม ก็ลงมาเลย นึกว่าจะแน่ปะโถเอ้ย ใบโว้ย กลับบ้านไปดูดนมแม่ซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนอ่อนแอ แกไม่มีสิทธิ์มาหือเข้าใจหรือเปล่า แต่ปกติพี่ไม่ค่อยเล่นคู่กับฮิวโฮลี่อ่ะผู้พี่เล่นคู่กับฮิวเนเจอร์ไม่ค่อยรู้ว่าโฮลี่มันแบบทำอะไรได้บ้าง
ก็ ก็ก็ฮิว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 เหมือนกันไม่ไม่ค่อยทำอะไรได้เท่าไหร่
แต่เหมือนแบบของโฮลี่บางทีมันแบบมี skill กระโดด skill ผลักอะไรไม่รู้อะเวลาดูใน YouTube อะ
อ่าใช่เขาจะผลักกันโอเคอันนี้เราไม่เจอเราก็ฟาร์มไปก่อน ใช่ตอนนี้พี่ตั้ง skill อ๋อรองเท้าพี่ต้องตั้งเป็นวิ่งเพราะเราต้องเอาไว้ไล่ one shot เราต้อง default เป็นสู้กับ one shot
อ๋อวิ่งมานาใช่ไหม
แล้วก็หัวพี่ต้องตั้งเป็นล้างเพราะว่าถ้าเจอ one shot ที่เป็น stun พี่ล้าง stun ออกมาได้พี่จะไม่ตาย
วิ่งวิ่งหนึ่งหรือวิ่งสองวิ่งสองใช่ไหมอ๋อวิ่งหนึ่งมัน dodge
วิ่งสองวิ่งสองหนึ่งหนึ่งมันกิ้งใช่หนึ่งเป็นกิ้งไม่ใช่ อ่าเอาเลยพี่
แล้วถ้าถ้าเจอฮิวก็คือเปลี่ยนหัวก็
ถ้าเจอฮิวเปลี่ยนหัวเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยน skill สองเป็นอะดรีนาลีนส่วน skill หนึ่งพี่ถ้าพี่ถนัดขวาน root ก็ได้หรือถ้าพี่จะใช้ skill หนึ่งก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ skill สองอะพี่ที่ไม่ใช่ขวานหมุนรอบตัว โอเคแค่นี้พี่ยาด้วยยาเปลี่ยนเป็นยาเลือดเปลี่ยนเยอะหน่อยนะจำเยอะหน่อยเอ้ยไม่ใช่ยาเลือดยาพิษ เออจำเยอะหน่อยประมาณนี้ ถ้าเจอ one shot เอาง่ายๆคือถ้าเจอ one shot ก็พี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยพี่ก็เข้ามาแบบนี้ที่เหลือพี่แค่กิน resist ให้ถูกจังหวะกดหัวให้ถูกจังหวะพอแค่นั้น แล้วพี่ก็ฆ่ามัน
รับทราบครับ
ครับผมไปพลทหาร
สั่งการได้เลยพี่ไม่ค่อยมีประสบการณ์อยู่แล้ว
เฮ้ย คนเรามันก็มีครั้งแรกครับพี่ผมว่าเล่นไปเถอะอย่าไปคิดมาก
<laughs> ไม่แต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้คือถ้าลง
ไม่ต้องคิดมาก
Hellgate แบบของไม่ตกอะมันก็ชิวๆแล้วแบบบางทีแบบชนะได้ของก็เออโอเค
ก็นี่ก็ชิลไงอ่า map นี้เรายึดตรงกลางพี่
อะไรมาละ
เพราะว่าตรงกลางเป็นที่สูงเราจะเห็นเขาก่อนถ้าแบบอย่างเงี้ยเราต้องยึดตรงกลาง
ได้
โอเคเดี๋ยวผม ถ้าสมมุติว่าพี่เห็นน่ะพี่ก็เดินถอยไปเลยนะทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเห็นพี่จนกว่าเราจะได้เปลี่ยน skill โอเคพี่ถอยไปพี่ถอยไปพี่ถอยไปโอเคอ่าโอเคพระพระกับ
มันอยู่ด้านขวา
damage พี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นสู้กับพระตามที่เราคุยไว้เปลี่ยนเลยไม่ต้องห่วงผมเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเจ็ดวิ
โอเค
เอาพระก่อนใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเอา damage ก่อนก็ได้พระก่อนก็ได้แล้วแต่อันนี้ แต่ผมมีอะไรจะบอกอ่ะ
บอกว่า
ผมไม่ได้เปลี่ยนหัวจะยากหน่อย ถ้าพี่จะปิดพี่ก็กดรองเท้าตีไปปกติแต่ผมคิวไปไป
ปาพลาดไปรอบนึง
ไม่เป็นไร เราน่าจะมานาหมดก่อนมันเพราะว่าผมมันมันเข้ามาเปิดผมยังไม่ได้เปลี่ยนมานา แต่ผมจะพยายามเล่น
อุ้ยพระมันเกือบตาย
แต่มันไม่ตายอะพี่
นิดเดียวเอง พระมันตายละ
โอเคสวยมากพี่มาฆ่า damage มันต่อเลย แต่แต่พี่ระวังตายนะเพราะตอนนี้ผมยังฮิวพี่ไม่ได้
โอเค พี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่ได้กินอาหาร
ผมก็อยากจะบอกอ้าวจริงมั้ยเนี่ย
กินอาหารแป๊บครับ
โอเคสุดยอด ผมอยากจะบอกพี่ว่าผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่ฆ่ามันหน่อยโอเคขอบคุณ
มันตายแล้ว
ครับเยี่ยม very good
โอ้โห พลาดเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยอันนี้มันมาฝึกเหมือนกันเดี๋ยวมันแบบใส่ของมาแบบเต็มที่
เนี่ยแหละพี่เหตุเหตุผลที่ผมบอกว่าเขาไม่เล่น Battle Axe กันอะเพราะว่า นั่นแหละถ้าปาไม่โดนมันฆ่าไม่ได้
ถ้าพลาดเออเล่นยาก
อืมคือคือมันเล่นยากอะไปเล่นอย่างอื่นที่มันมันมี meta ที่เก่งกว่านี้ที่เก่งกว่า Battle Axe อะ ก็ก็ตามที่พี่เห็นเลยพอพี่พาไม่โดนคือมันไม่มีวันตายเลยพี่ถ้ามันเป็นพระ
ปกติเขาจะเล่นอะไรกันอะ
meta meta Hellgate อะมันน้อยมากมันไม่ยอมเปลี่ยนสักที meta มันมีอยู่แค่สองอย่างอะคือ Curse กับ dagger แล้วก็ claymore ที่พอเล่นได้แต่ต้องเก่งแค่เนี้ยมีสามมีสองอย่างถ้าคู่กับพระอะ แต่ว่าถ้าคู่แต่ว่าถ้า one shot อะมีมีเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าคู่กับพระมีอยู่สามอย่างอะ dagger Curse claymore แค่นั้น
นี่ต้องพี่ต้องเปลี่ยน skill ก่อนใช่ไหม
อ่าเหมือนเดิมเปลี่ยนเป็นการ one shot พี่เผื่อเราเจอ one shot เปลี่ยนเปลี่ยนโอเคพี่ ถ้าเจอ one shot ผมขอวิ่งไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะผมผม
ได้ได้ได้
เปลี่ยนรองเท้านะพี่ต้องรอผมด้วยเออโอเค เฮ้ยแต่โอ้แต่พี่แต่พี่เรียนรู้ไว้ปกติคนอื่นเล่นนี่ลืมลืมแล้วนะว่าต้องเปลี่ยนเนี่ยเขาเขาลืมแล้วนะปกติเป็นคนอื่นนะ
แต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ก่อนตะกี้แล้วมั้งมาถึงแม่งเจอเลย
ไม่ไม่เป็นไรเปลี่ยนเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ขอแค่มันทัน อ่าโอเคเราเจอ damage คู่ damage สองตัวพี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ใช้
ใช้เซตนี้ได้เลยใช่ไหม
สู้เลยใช่ใช่แล้วก็สู้เลย
ขวานเหมือนกันนะ
แค่พี่แค่กิน resist ให้ถูกจังหวะตอนจังหวะมัน burst พี่อะแบบเขาเขา ulti เขาอะไรเงี้ยแค่นั้นพอละพี่ก็รอดแล้วสู้เลย
โอ้โหแตก
พี่ได้กิน resist แล้วใช่ไหม
กินไปแล้วกินไปแล้ว
กินไปใช่ไหมโอเค น่าจะหลบอะไรไม่ทันไม่รู้มันไม่รู้เหมือนกันดูไม่ทันพี่อยู่อยู่อยู่แล้ว
<laughs> ถ้าเจอ burst แม่งดูเล่นยากกว่า
พี่ได้กดเสื้อยังกดแล้วใช่ไหม
กดเสื้อกดยาแล้ว <laughs> ไปอย่างไว
ดูผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าพี่ว่าพี่ตายเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจแล้วได้อย่างนั้นอะ แต่แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเอาแบบ perfect สุดคือพี่กินยาตอนที่ไอ้ขวานมัน ulti หรือไม่ก็
อ่า
อันนี้อันนี้ก็ดีที่สุดถ้าเป็นไปได้
ตะกี้พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งใช้ไฟอะไรอะรู้แค่ว่าแม่งใช้ขวานมือเดียว <laughs> เห็นเป็นกระทาไฟแล้วแตก มาปุ๊บบวกปั๊บ
เหมือนเดิมเดี๋ยวผมเดินไปเช็คให้พี่ก่อน
ได้ได้
ถ้าเป็นฮิวพี่ก็เปลี่ยนอย่าให้มันเห็นพี่เดี๋ยวรอแป๊บเช็คก่อน เพื่อนผมเพื่อนผมเมื่อกี้เห็นเห็นผมเล่นกับพี่เพื่อนผมทักมาบอกว่ากับกับพี่บ่วงเต็มที่แต่แต่แต่กับมันที่เต็ม
<laughs>
ไอตัวเดิมตัวเดิมตัวเมื่อกี้เลยไอไอไอดาบตัวเมื่อกี้พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฮิวไอไอดาบไอดาบตัวเมื่อกี้ที่เราเจอไอ้ก็ฮิวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ได้เรียบร้อยเปลี่ยนเสร็จหมดละ
โอเคอ๋อผมผมลืมบอกพี่อาหารต้องกินสตู tier แปดไม่ต้องกินอิวก็ได้
อ่า
สตูเลยโอเคไม่เป็นไรอิวก็ได้มา พร้อมแล้วพี่ตู้เลยถ้าพี่พร้อม มันจะข่มขืนผมอย่างเดียวเลยวะ
อุ้ย เรากด skill สองไม่งั้นแม่งแตกแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ชิว ผมยังไหวพี่
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ชิวพี่ชิวเออ
ไม่มีที่ให้วิ่งแล้วไอ้หนู
ไปเลยพี่ส่งมันไปกินข้าวผ่านทูปพี่
<laughs> ไอ้ต้องหลบสินะทำอะไรไม่ได้ ชอบชอบลืมกด skill สองอะ
โอเคพี่ไม่เป็นไรอย่างน้อยพี่ชอบก็ดีแล้ว
<laughs> Fuck
ไม่ใช่ชอบไม่ใช่ชอบแบบนั้น ก็แก้เลยสิพี่
<laughs> พี่แก้มุกไม่ค่อยเป็น ขอโทษด้วยครับ
พี่ต้องเป็นคนส่งใช่ไหม
<laughs>
พี่ส่งมา
แต่นี่พี่ไม่มียาพิษแล้วนะยาพิษหมด
อ๋องั้นเคย resist แทนช่างมันพี่โอเคผมเจอแล้วถอยไปหน่อยพี่ถอยถอยถอยอ่าน่าจะ damage คู่อะโอเค damage คู่พี่กิน resist ตอนไอ้ curse มันจะระเบิดใส่หัวพี่มันคือ Bloodletter กับไอ้ curse ระเบิดหัวพี่
อ๋อ
พี่กิน resist ตอนที่ curse มันอยู่ในหัวพี่อะประมาณนั้นก็ได้โอเคนั้นน่าจะได้ละเออพี่จะปาใครก่อนก็ได้มันไม่มีฮิวเราใครมันได้มันไม่มีฮิว
ใช่
โอเคมันจ้องจะเล่นผมไม่เป็นไร
พี่ล็อกขาล็อกขาไว้ตัวหนึ่ง
ได้พี่ส่งมันไปกินข้าวผ่านทูบพี่ ความ โอเคมันเอาผม
ไอตัวนี้เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้ว
พี่บอกมาหาผมเลยพี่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 บอกโอ้เกือบทายดีนะผมฮิวทันก่อนมาแทง เมื่อกี้
<laughs>
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วชนะแล้วชนะ
อ่าโอเคถ้าสมมุติว่าเจอ ตัว damage ต้องใคร <laughs> เจอตัว damage ต้องใคร
เลเทอร์ที่มันเสียบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมฮิวขึ้นมาทันก่อนมันแทงเมื่อกี้เมื่อกี้พี่กินข้าวผ่านทูบเลย
เฮ้ยพี่นั่งนั่งรอกด resist อยู่เหมือนกันแต่กดไม่ทันนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรกๆมันก็อย่างเงี้ยแหละแรกๆผมก็กดไม่ทัน เฮ้ยผมมีเพื่อนคนหนึ่งหนักกว่านั้นอีกแม่งเล่นมาแบบว่าเล่นกับผมมาแบบเกือบเกือบปีแล้วแม่งยังแดกไม่ทันเลยทุกวัน